สวัสดีค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ รากที่ได้ปักชำไปประมาณ1อาทิตย์นะคะ เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย นี่คือปักชำไปได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาลงกระถางกัน หรือว่าเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่งถอนออกมา เดี๋ยวจะปลูกไปเหมือนเดิม เดี๋ยวจะให้ดูอีก ไอ้นี้ก็เพิ่งปักชำไปนะคะ กิ่งนี้ ก็เพิ่งปักชำไป ใบที่มันแห้งๆก็ตัดออกไปเลยนะคะ สามารถตัดทิ้งได้เลย หรือว่าเด็ดทิ้งก็ได้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรากนะคะ อันนี้เป็นกิ่งปักชำนะคะ รากเขาแน่นมาก ให้เพื่อนๆดูรากเขานะคะ นี่คือรากเขา เห็นไหมคะ นี่คือกิ่งที่ปักชำไปนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือรากนะคะ ที่เขาออกจากการปักชำ รากเยอะมาก แล้วมีอีกกิ่งนะ กิ่งนี้เพิ่งชำ ยังไม่ออกรากเนาะ แต่ก็เดี๋ยวเอาไปชำใหม่อีก นี่คือ รากนะคะ ล้างมือแป๊บนึง อันนี้เป็นรากที่ปักชำได้ประมาณ4อาทิตย์นะคะ ส่วนนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 1อาทิตย์จะประมาณนี้ นี่4อาทิตย์ เดี๋ยวเราก็ลงกระถางกันอีกรอบนะคะ ก็ใช้ดิน potting soil นะคะ ก็ ใส่ดิน ก็เอานี้ลงไปวางตรงกลางนะคะ แล้วก็กลบด้วยดิน แล้วก็ ใส่ขี้วัวเหมือนเดิมนะคะ ใส่ขี้วัวประมาณ1กรัมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ โอเค แล้วก็กลบด้วยดินอีกรอบหนึ่งนะคะ เรียบร้อยนะคะ <coughs> เดี๋ยวเรารดน้ำ เดี๋ยวปลูกอีกกระถางหนึ่งให้ดู นี่นะคะ นี่เป็นรากที่ปักชำนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกใส่กระถางเลย แยกเป็นกิ่งเราจะไม่ต้องมาแยกกระถางอีกทีหนึ่ง อันนี้ปลูกรวมกันหลายกิ่งเนี่ยเราต้องมาแยกกระถางอีกรอบ เพื่อนๆจะ เด็ดไป เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดก็ได้เนาะ เพื่อนๆจะ ตัดใบออกบ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกใบใหม่ ตัดออกไปเลย บางทีเพื่อนๆปลูกต้นไม้นะคะ มือใหม่ปลูก บางทีที่แบบว่าส่งต้นไม้ไปแล้ว <coughs> ก็ตัดใบทิ้งไปบางส่วนก็ได้ไม่ต้องกลัวมันตายนะคะ เพราะว่าใบเยอะอะ มันทำให้คายน้ำ แต่ถ้าเราตัดใบออกบางส่วนเนี่ยมันลดการคายน้ำของต้นไม้จะทำให้ต้นไม้เจริญเร็วนะคะ ถ้าเราปล่อยมันไว้อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราปลูก แล้ว สมมติว่า เพื่อนๆได้รับต้นไม้ไปใช่ไหมคะ มันมีใบเยอะเราไปปลูก มันก็จะเหี่ยวเฉา เพราะว่า มันระบายน้ำมันคายน้ำเนาะ เดี๋ยวเราใส่ ขี้วัวอีกรอบนึงนะคะ อีกต้น ประมาณ1หยิบมือนะคะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ทับด้วย potting soil อีกรอบนะคะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันอีกรอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เรียบร้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ